สวัสดีครับ ผมชัชวาล เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ขออนุญาตมานำเสนอผลการปฏิบัติงานด้านการบูรณาการเพื่อพัฒนาชีวิตของกลุ่มเปราะบางของจังหวัดเพชรบูรณ์ ปัจจุบันนโยบายของจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่นำโดยท่านกิจคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์มีนโยบายเพชรบูรณ์พอเพียงซึ่งได้ดำเนินการมาเป็นระยะเวลาสองปีแล้ว โดยมีความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนภารกิจทั้งภาคเศรษฐกิจสังคมชุมชนวัฒนธรรมการศึกษาและอัตลักษณ์ของจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อให้คนเพชรบูรณ์มีความมั่นคงในห้ามิติได้แก่ความมั่นคงด้านอาหารความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยความมั่นคงด้านรายได้ความมั่นคงด้านสุขภาพและความมั่นคงทางด้านสังคมเพื่อให้คนเพชรบูรณ์กินอิ่มนอนอุ่นทุนดีชีวิตพร้อมน้อมพัฒนาโดยปัจจุบันได้นำการขับเคลื่อนดังกล่าว ดำเนินการควบคู่ไปกับการปฏิบัติการของคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการการขจัดความยากจนและการพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยใช้ฐานข้อมูลไทย People Map ซึ่งเป็นข้อมูลชี้เป้าการพัฒนาคนไทยทุกช่วงวัย อันจะทำให้การพัฒนาตามมิติต่างๆที่ได้กล่าวมาข้างต้น ส่งผลสัมฤทธิ์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์อย่างยั่งยืน โดยมีสำนักงานพมจ.เป็นเจ้าภาพในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ในมิติด้านที่อยู่อาศัย และร่วมขับเคลื่อนภารกิจที่เกี่ยวข้องในมิติต่างๆอีกด้วย กระผมในฐานะที่เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่ดูแลสายงานสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ขอยกตัวอย่างการบูรณาการการทำงานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนจังหวัดเพชรบูรณ์ กรณีนายคาบอยภูตา ประชาชนในพื้นที่อำเภอเขาค้อ ซึ่งเป็นผู้ประสบ เหตุอัคคีภัย ไฟไหม้ทั้งหลัง โดยนายคาวบอย มีภูมิหลัง เป็นผู้ป่วยเส้นเลือดในสมองตีบ แต่ก็มีความ มานะพยายามในการหาเลี้ยงชีพด้วยตนเองโดยไม่พึ่งพาใคร จนกระทั่งเมื่อบ้านประสบเหตุไฟไหม้ทั้งหลังจังหวัดได้นำความช่วยเหลือจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ลงพื้นที่ร่วมกับคณะกรรมการมูลนิธิได้แก่ปภ พม หลังจากนั้นจึงได้มีการบูรณาการความร่วมมือช่วยเหลือ ทั้งภาคราชการและเอกชน ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยท้องถิ่นพม.เกษตรสาธารณสุขแรงงานและภาคเอกชนอื่นๆ เข้าไปมีส่วนร่วมในการสร้างบ้านใหม่ที่มั่นคงแข็งแรง ปรับภูมิทัศน์ มอบเครื่องใช้ในครัวเรือนเพื่อคืนคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่นายคาวบอย โดยมุ่งเน้นส่วนหนึ่งไปที่เครื่องมือประกอบอาชีพ เพื่อที่จะให้นายคาวบอยสามารถประกอบอาชีพหาเลี้ยงดูตนเองได้ เช่นการมอบพันธุ์ไก่ไข่ ขุดบ่อเลี้ยงปลา มอบพันธุ์ปลา ปลูกพืชผักสวนครัว และมอบเครื่องตัดหญ้า ซึ่งเป็นเครื่องมือประกอบอาชีพ โดยมอบหมายให้นายอำเภอเขาค้อและทางท้องถิ่นช่วยหาและจ้างงานเพื่อให้เกิดรายได้และพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน กรณีของนายคาวบอย เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในการบูรณาการการของหน่วยงานของภาครัฐและเอกชนในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งปกติแล้ว กระผมเองก็ได้ลงพื้นที่ร่วมกับทางพมจ.อย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่จะไปดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ให้กินอิ่มนอนอุ่นทุนดีชีวีพร้อมน้อมพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปขอบคุณครับ
ก็เสียใจครับผมผมผมเคยเป็นอย่างนั้นจริง <laughs> ก็ ทำไงอ่ะ เราก็ต้องทำใจ นี่ก็ดีมากเลย ที่เขา ท่าน รองผู้ว่าเขามา สนับสนุนทำโครงการทุกอย่าง ผมก็ ดีใจมากเลย
จากอะไรบ้างตอนนี้
ผมก็ มีแต่ ขายไก่มั่ง
ไก่ไข่
ครับ ตอนนี้ก็ รองผู้ว่าก็จะเอาเห็ดมาให้ ก็คงใจก็ได้ได้ดีขึ้นหน่อยนึง จะดีไปเรื่อยๆแหละ เพราะว่าต้องใจทำอยู่แล้ว